คู่เกิดกันเนี่ยทำไมมันจ่ายลูกไม่เหมือนกันวะพ่อแม่เดียวกันสมมติผมมีคู่เกิด
พ่อแม่ไม่ได้ทำ line breed มาใช่ไหมพ่อแม่เป็น
อ่ะ cross อ่ะ
crossbreed พ่อแม่ crossbreed มายังไงก็กระจาย
แต่สมมติตัวเมียเราสมมติเราคัดตัวเมียมา3ตัวคู่เกิดไอ้ตัวผู้เนี่ยตัวเมียเป็นอ๋อต้องถามตัวเมียเป็น
ตัวเมียเป็น line breed ไหม
line breed ไหมด้วยเหรอ
เนี่ยมันต้องฝั่งเป็นเนี่ย line breed ทั้งคู่พ่อเป็น line breed แม่เป็น line breed เนี่ยเวลาคุณ cross กันมาภาษาวิทยาศาสตร์มัน homo เนาะความเป็น homozygous มันก็จะสูงเวลา cross ออกมาปุ๊บมันก็จะนิ่งแต่ถ้าพ่อเป็น crossbreed แม่เป็น crossbreed โอกาสที่มันจะกระจายอ่ะมันก็จะสูงสูงอยู่ดี ยิ่งคนละเชิงกันยิ่งคนละเชิงกันมันก็จะยิ่งกระจายเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะคุยอีกเรื่องนึงคือ
อ๋อ
breeding eye
คืออะไรวะ
breeding eye เนี่ยคือความที่เราเป็นนักปรับปรุงพันธุ์
อ่ะเสี่ยเอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เสี่ยเอ็มมาเที่ยวหาผมนะครับที่บ้านผมมาดูสวนบอนไซเล็กๆของผมนะครับ ก
จะเปลี่ยนอาชีพเป็นบอนไซละ
็พอดีเราจะมีโครงการ ทาบกิ่ง ข้างหลังนั่นอะไรนะเขาเรียกต้นตรุษจีน กับสาวิตรีนะผมก็เลยขอความรู้จากเสี่ยเอ็ม นะครับแต่ทีนี้ก็ <laughs> มันสายพืชอะเนาะ ผมกำลังฝึกหัดเรื่องนี้อยู่แต่ว่า อยาก ผมเคยคุยกับเสี่ยเอ็มไว้ครั้งหนึ่งเรื่องการผสมไก่ line breed crossbreed inbreed อะไรพวกเนี้ยอย่างที่หลายคนเคยดูนะเอ็มเนาะแล้วทีนี้มันมีปัญหาว่าเอ็มอย่างสมมุติคู่เกิดกันเนี่ยทำไมมันจ่ายลูกไม่เหมือนกันวะ
คู่เกิด
พ่อแม่เดียวกันสมมติผมมีคู่เกิด
พ่อแม่ไม่ได้ทำ line breed มาใช่ไหม
ไม่
พ่อแม่เป็น cross
line breed
พ่อแม่เป็น crossbreed
cross อ่ะ
พ่อแม่ crossbreed มายังไงก็กระจาย
แต่สมมติตัวเมียเราสมมติเราคัดตัวเมียมา3ตัวคู่เกิดไอ้ตัวผู้เนี่ยตัวเมียเป็นอ๋อต้องถามตัวเมียเป็น
ตัวเมียเป็น line breed ไหม
line breed ไหมด้วยเหรอ
เนี่ยมันต้องฝั่งเป็นเนี่ย line breed ทั้งคู่พ่อเป็น line breed แม่เป็น line breed เนี่ยเวลาคุณ cross กันมา โอกาสที่มันจะเป็น ภาษาวิทยาศาสตร์มัน homo เนาะความเป็น homozygous มันก็จะสูงเวลา cross ออกมาปุ๊บมันก็จะนิ่งแต่ถ้าพ่อเป็น crossbreed แม่เป็น crossbreed โอกาสที่มันจะกระจายอ่ะมันก็จะสูงสูงอยู่ดี ยิ่งคนละเชิงกันยิ่งคนละเชิงกันมันก็จะยิ่งกระจาย
อ๋อ
แต่ถ้าเชิง
แล้วถ้างั้นเอา inbreed มาทำ crossbreed ง่ายกว่าไหม
เนี่ยผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะถ้าคนที่ติดตามผมนะก็จะเห็นว่าผมเริ่มทำ inbreed ในสาย Super Red ผมเนาะ
อ่า
ผมเริ่มทำ inbreed ในสายของพายุเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เอา inbreed สองฝั่งเนี่ยมา cross กัน
อ่า
ลูกที่ได้แต่ถ้าตามทฤษฎีอ่ะมันก็จะนิ่ง มันก็จะกลายเป็น heterosis ที่ดีที่มีเรียกว่าที่มีแบบศักยภาพสูงอ่ะ
อ๋อคือเอ็มกำลังทำ crossbreed กับแม่ที่เป็น inbreed
ใช่ inbreed พ่อ inbreed
ว่า แต่อันนี้รู้ผลหรือยัง
พ่อ inbreed ยังครับยังไม่รู้ผลแต่ตอนเนี้ยถ้าคนที่ติดตามผมเนาะก็จะเห็นว่าผมเริ่มเอา line breed inbreed ที่เป็นตัวผู้มาเตะให้ชมละ
แต่ถ้าเราจะทำ line breed เนี่ย เราจะทำ crossbreed นะเพื่อนๆฟังช้าๆหน่อยมันจะบางทีมันจะงง crossbreed คือการเอาต่างเหล่าต่างสายมาผสมกัน
ใช่
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีกว่าเดิม
ใช่
ถูกไหม
ใช่
line breed คืออะไร
Line breed คือเอาตามลายก็คือสาย
อ่า
สายเดียวกัน เช่นเอาลุงมาผสมกับหลาน
อ่า
อันนี้ก็จะห่างกันนิดนึง
ญาติโกโหติกามา
ญาติโกโหติกามาใส่กันเอาง่ายๆคุยเป็นภาษาง่ายๆส่วน
อ่า
in breed เช่นเอาพ่อผสมลูกเอาแม่ผสมกับลูกอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนี้
มันมีแค่นี้ใช่ไหม inbreed เนี่ยคือใกล้ๆเลย
จริงๆจริงๆจริงๆระหว่าง in breed กับ line breed เนี่ย คือสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่หลักการนะ สำคัญที่สุดคือสารตั้งต้นสารตั้งต้นคือพ่อพันธุ์ของเรา
อ่า
เราจะทำ in breed มันอ่ะคือมันต้องดีพออ่ะคือมันต้องเป็นซูเปอร์ไก่อ่ะเหมือนกับว่าที่เรามองแล้วว่ามันเป็นไก่กูต้องการอย่างเงี้ยเราต้องการอย่างเงี้ย
เออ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 
เราถึงจะทำมัน
เออเออเออ
ตีมาหลายครั้งหรือว่ามันเป็นเชิงที่เหมาะสมกับมันคือมันเก่งพอตัวมันแล้วอ่ะเราถึงทำแต่บางคนอ่ะบางท่านไก่เราเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วจะทำ
อืม
line breed มันก็ไม่หลุดจากวงจรเดิมมันก็จะไม่เก่งไปจากเดิม
ไม่โดดเด่น
ไม่โดดเด่นเพราะฉะนั้นที่ผมจะแนะนำเนี่ย หลายคนโทรมาถามผมผมก็พยายามเนี่ยไก่เราอ่ะดีพอหรือยัง
อืม อืม
ดีพอเราจะทำ line breed มันยัง
อืม
ดีพอจะทำ in breed มันยัง
อืม
อย่างผมใช้เนี่ยผมใช้อย่างใช้พายุเนี่ย
อืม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 
ซูเปอร์เล็กเนี่ย12 ไฟเนี่ย
อืม อืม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 
ดีแสนมาเนี่ยผมก็จะใช้พวกเนี้ยแต่พ่อใหม่ๆถึงมันจะเก่งก็จริงนะแต่ผมก็ยังไม่ทำ
อืม คุณสมบัติมันพร้อมแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ที่เราจะไปทำ
หนึ่งมันต้องมีค่าการตลาดอยู่ในนั้นด้วยนะ
การตลาดเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับผมนะ
เอาอีกเรื่องนึงว่ะ
สำหรับเรื่องแต่ผมเนี่ยผมพอใจกับพ่อนี้
อ่า
ผมพอใจกับแม่นี้
อืม
ผมถึงทำมัน ผมพอใจในสายนี้ในสายเลือดที่ผมถึงทำมัน
อ่า
แต่มันก็ ต้องมาทางเดียวกันก็เป็นไก่แข้งหน้าเหมือนกันอย่างผม
แล้วทีนี้วนมาเรื่องเดิมสมมุติว่าทำ crossbreed นะปัญหามันเกิดกับผมนะ
ครับ
ทำ crossbreed ผมได้พ่อไก่ตัวหนึ่งมาเก่งแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมก็เตรียมแม่ไก่ไว้3ตัวซึ่งแม่ไก่3ตัวเป็นคู่เกิดกันทีนี้ก็ผสมออกมาผ่านมา
ครับ ลูกไม่เหมือนกัน
ลูกออกมามันไม่เหมือนกันเว้ยทั้งสีสันเชิง บางแม่เก่งบางแม่ธรรมดาบางแม่แบบดากไปเลยเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ถูกต้องแล้วไงก็ถูกต้องแล้วไง
แสดงว่าคู่เกิดตัวเมียเนี่ยมันก็
ไม่เท่ากันดิยิ่งตัวเมีย3ตัวของคุณเป็น
ให้ลูกไม่เท่ากันสิ
crossbreed มาใช่ไหม
อ่า
มันก็กระจายมามันก็จะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะในกลุ่ม3ตัวเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งตัวผู้เราเป็น crossbreed มาก็เวลา มันผสมกันอ่ะมันก็จะกระจายไปอีกมันไม่มีทางที่มันจะโอเคถ้าฝั่งหนึ่งของคุณ3ถ้าตัวเมีย3ตัวเป็น line breed มาตัวผู้1ตัวเป็น crossbreed แต่ถ้าเชิงเหมือนกัน โอกาสมันก็จะไม่หลุดจากอย่างนี้
แต่ตัวเมียผมมันก็ลายเดียวกันนั่นแหละคือไม่ใช่ลายบีดนะแต่สไตล์มันอันเดียวกันคือไปไก่เตะเหมือนกัน
มันไม่มีทางมันเป็นไก่เตะเหมือนกันอ่ะเตะมันมีหลายเตะ เดินเตะ ยืนเตะถอยเตะ
อ่า อ่า
เราสามารถเราเคลมได้ไหมว่ามันเป็นไก่ถ้าคุณเอาไก่เดินเตะกับไก่ถอยเตะมาใส่กัน
อ่า
มันเตะไหมเตะจริงแต่มันวางหัวมันไม่เหมือนกันนะลองดูถ้าคนมีประสบการณ์ก็จะรู้มันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกันเราต้องเคลมกันว่าเอ้ยเดินเตะพ่อเดินเตะแม่เดินเตะใส่กันลูกออกมามันก็จะเป็นนี้ เนี่ยพ่อยืนเตะก็เอายืนเตะเหมือนกันพ่อถอยเตะก็เอาถอยเตะมาใส่เหมือนกัน
อืม
มันก็จะไม่หลุดจากกันมากครับ
ก็คือว่าการทำ crossbreed เนี่ยถ้าตัวเมียเป็นคู่เกิดกันแล้วถ้าอย่างเงี้ย อันนี้วัดการจ่ายลูกของตัวเมียสามตัวนี้ได้ยัง
วัดการจ่ายลูกถ้าเป็นผมนะ
อ่า
ผมก็จะดูลูกเลยผมจะดู performance ลูกแต่ละแม่เลย
อ่า
แต่ถ้ามันก็พูดยากเพราะว่าพ่อของเราตัวพ่อของเราที่เอามา cross มันก็เป็น
cross มาอีกทีนึง
มันก็ cross มาทีหนึ่งมันก็ยังไม่นิ่งแล้วโอเคถ้าฝั่งพ่อกับฝั่งแม่คิดว่าเชิงเดียวกันแล้ว มันเป็นเชิงเดียวกันถ้าเรามั่นใจนะ
อืม
ถ้าเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะคุยอีกเรื่องนึงคือ breeding eye
คืออะไรวะ
breeding eye เนี่ยคือความที่เราเป็นนักปรับปรุงพันธุ์สายตาของนักปรับปรุงพันธุ์บางคนสายตาเหมือนเหยี่ยว
อ๋อ
มองแป๊บเดียว มันอยู่ที่การสังเกต
อืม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 
นั่นแหละ ในพืชเนี่ยเขาจะใช้ breeding eye เขาก็จะดูว่าไอ้พ่อตัวนี้ใส่กับแม่ตัวนี้มันเข้ากันนะ แต่บางทีด้วยประสบการณ์บางคนเนี่ยเขาทำไก่มา 10-20 ปีเขาก็มองออก breeding eye ด้วยความที่เป็นประสบการณ์เขาก็มองออกว่ามันควรจะเข้ากันแต่เนี้ยเรากลับมาเรื่องของเราคือเราไม่รู้ว่า background มันเป็นยังไง เชิงเราอย่างที่ผมถามเลยว่ามันเป็นไก่เดินเตะ ยืนเตะ ถอยแล้วก็เตะ
อืมอืมอืม
แล้วมันจะลึกไปกว่านั้นก็คือตำแหน่งที่มันเตะมันเตะยังไง
อืม
เตะแบบศาสตร์
อืมแต่แบบดีขึ้น
เตะแบบขึ้นหรือว่าโฟกัสเข้าเอาตรงหูตาเงี้ย
อืม
มันต้องโฟกัสเอาตรงนี้ด้วยมันต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วย
breeding eye คือมันก็แล้วแต่สาย breeding ก็คือผสมตา eye ก็ตาผสมตามตาคือ ประสบการณ์มึงขนาดไหนแค่นั้นถูกไหม
ใครจะประสบการณ์ก็ส่วนหนึ่ง บางคนทำไก่20 ปีก็ยังไม่สำเร็จก็ยังมีนะ
เออเออเออจริงจริงจริง
ถ้า breeding eye ไม่มีอ่ะบางคนเนี่ยทำ
จินตนาการเหรอ
จิตมันมีทั้งจินตนาการแล้วก็ประสบการณ์มันคู่กัน
อืมอืมอืม
สามตัวคือวิทยาศาสตร์ด้วย ใช้วิทยาศาสตร์ในการนี้ด้วย
อืม อืม
มันจะต้องควบคู่กันอ่ะ
อย่างนี้เราก็ชุดต่อไปเราเก็บตัวเมียคู่ตัวเมียคอกตัวแม่เก่งไว้ได้ไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าลือบอก background มันก็คือเป็น พ่อที่เป็น crossbreed ใส่กับแม่ crossbreed ลือเก็บรายละเอียดลูกทีละตัวเลยแม่มีสามแม่เนาะ
อ่า
แม่มีสามแม่ลือก็เก็บรายละเอียดแม่โอเคถ้าแม่นี้ป๊บลูกออกมามี5ตัวผมยกตัวอย่างเนาะแม่ที่หนึ่งลูกมี5ตัวถ้าเป็นตัวผู้3ตัวถ้าตัวผู้3ตัวนี้เก่งทั้ง 3หรือเก็บ2ตัวนี้ไว้เลยเก็บไว้ดีๆเลยสมมติว่าแม่ที่2ตัวผู้มี3ตัวเก่งตัวเดียว2ตัวไม่ได้เรื่องเลย2แม่นี้ลือทิ้งไปเลยไม่ควรจะไปต่อส่วนแม่ที่3ถ้ามันมี3ตัวเก่ง 2ไม่เก่ง1อันนี้อาจจะเอาไว้แต่เวลาเราเลือกไปทำเนี่ยควรจะเลือกแม่ที่1ที่
อ่า อ่า อืม
ใจลูกเก่งทั้ง3ตัวเนี่ยสองแม่เนี่ยจะกลายเป็นแม่ที่ดีที่สุดในฟาร์มของลือ
อืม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 
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อืมอืมอืมอันนี้หลักการคั้นแม่ไก่
หลักการคัดแม่ไก่นะครับลูกมันออกมามันก็จะไม่ผิดเพี้ยนจากคู่เกิด3ตัวเนี่ยหรือก็ไปหาตัวผู้ที่เหมือนคู่เกิด3ตัวเนี่ยมาใส่โอกาสที่มันจะหลุดไปจากเนี้ยมันก็ไม่หลุดละ
แต่ถ้าสามตัวสามสไตล์ไปเลยนี่เอาได้ไหม
เอางี้ดีกว่า ไม่เอา มันเคลมอะไรไม่ได้ทีนี้เรือก็จะไปเจาะต้องเจาะอีกทีหนึ่งอ่ะ3ตัว3สไตล์3ตัวออกมาคนละสีเรือก็ต้องดูว่าสีตัวเมียตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับตัวที่เก่งไหมสีก็ลิงก์สีมันคือฟีโนไทป์เนาะ
อ๋อ อืม
มันก็อาจจะลิงก์กับยีนที่ความเก่งของมันสีตัวนี้ออกมาสีแดงตัวนี้ออกมาสีเทาเนาะ
อ่าอ่า
แดงเทานะ
อ่าหลากหลาย
หลากหลายเรือก็ไปหาตัวผู้ ที่มันเป็นสีแดงเทาถ้าแดงเทาเก่งเนาะตัวผู้แดงเทาเก่ง
อืม อืมอืมอืม
เรือก็ไปหยิบแม่แดงเทามาอันนี้ก็จะช่วยได้หนึ่งช่วยได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อช่วย นอกจากเตะแม่ไก่แล้วเนี่ยก็คืออันนี้เบื้องต้นก่อนเบื้องต้น
เบื้องต้น
ในฐานะผู้ซื้อ เป็น
นั่นแหละก็ไปหยิบเอาเนี่ยเหมือนสีก็จะลิงก์หาใช้อย่างนี้ครับใช้อย่างนี้
สี คือมันเป็นกึ๋นในการเลือกซื้อแม่ไก่นั่นแหละ
ที่จริงวิทยาศาสตร์มันคือ marker ที่ดูจากฟีโนไทป์มัน
สมมติว่าเราไปฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งไอ้ตัวนี้เก่งเห็นละไอ้ตัวอยากได้คู่เกิดไอ้ตัวนี้ แล้วเขาก็ ไปพาไปเลือกมีอยู่ห้าตัวเราก็ดูลักษณะมันว่าอ๋ออีนี่เหมือนโงเห้งเหมือนไอ้ตัวนั้น
เหมือนพ่อ ดูตาดูหน้า
เหมือนไอ้คู่เกิดตัวเก่งมันสีสัน
ดูทรงดูคนดูคนประสบการณ์เยอะดูแป๊บเดียวก็ออก
โอกาสที่จะเก่งจ่ายลูกดีก็มี
มี อันนี้เป็นมันก็จะช่วยเราได้เยอะ
แต่ก็ไม่เสมอไปนะ
ไม่เสมอไปครับไม่เสมอไป
แต่ว่ามันก็เป็นข้อพิจารณาข้อหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับทีนี้สมัยใหม่นี่ที่คุณทำนี่คือทำเอา inbreed มาผสม crossbreed เหรอ
อันนี้มันเป็นทฤษฎีคำว่า inbreed ของผมเนี่ยมันเป็นทฤษฎี
อ่า
ที่ผมทำแล้วมันประสบผลสำเร็จตอนนี้นะ ก็คือ line breed นั่นแหละ
อ่า
line breed คือ
ผมก็ประสบความสำเร็จ
มันเอาจริงๆก็คือมันได้ไก่ที่แข็งแรงไปใช้งาน inbreed เนี่ยบางที ผมได้ตัวผู้ที่ไม่แข็งแรงเราก็วัดอะไรมันไม่ได้ line breed เนี่ยผมเอาชนในสนามส่งไปแข่งขันในสนามเนี่ย มันถึงสนามอ่ะเราก็มั่นใจได้เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายอืมเข้าใจอยู่
ไม่มีปัญหาเรื่องใจไม่มีปัญหาเรื่อง
อืม
ที่เขาบอกว่ามันเป็นยีนแฝงที่มัน
อืม
ลักษณะไม่ดี
อืม
ที่มันมาด้วยมันไม่มีของผมเนี่ยผมไม่เคยเจอเลย
เพราะเราพูดกันมาเรื่องนี้ปีหนึ่งแล้วนะอืม
ใช่ แต่ไอตัว inbreed เนี่ยบางคนที่ผมถามเขา ที่เขาพัฒนานั้นเขาก็เจอนะ
อืมอืมอืม
แต่ผมก็มีเนี่ยเดี๋ยวถ้าคนที่ติดตามผมก็จะดูแล้วไอ้บุญศรีนุ่นเนี่ย
อ่า
ผมจะส่งเลี้ยงตีเลี้ยงชน
มันเป็นอะไร
เป็น inbreed super เล็ก
inbreed อ่า
ก็คือ
อินเลยลูกพ่อทับลูกลูกทับพ่อเนี่ยนะ
มันเป็นพ่อทับกับลูกสาวครับนั่นแหละก็
inbreed เลย
เก่งไอ้ตัวเนี้ยมีทั้งเชิงชนมีทั้งความแม่นมีทุกอย่างอยู่ในตัวมันหมดเลย
อ่า
แล้วก็ผมก็ส่งคลิปตัวเนี้ยไป
แล้ว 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 แล้วเอ็มเอาตัวเมียมันมาผสมกับอะไร
ผมใช้ตัวผู้มันอยู่
อ๋อใช้ตัวผู้มันอยู่
แล้วมาใส่ inbreed ของ พายุ
อ๋อมึงเอา inbreed ใส่ inbreed ด้วยกันเหรอเนี่ย
อ่า
อ๋อสอง inbreed inbreed ซุปเปอร์เล็กกับ
อ่า
inbreed พายุงั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องการอะไร
ผมต้องการลูกผสมที่มันนิ่ง ก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะไม่หลุดเชิงจากพายุ
เออ
แล้วก็ไม่หลุดเชิงจากซูเปอร์เล็ก
เออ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 
ผมต้องการแค่นี้ แต่มันจะใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกัน
เออเอออันนี้ลึกลึกลึกไปหน่อยนึงละ
อันนี้ค่อยเรียนรู้ไปด้วยกัน ครับแต่ตัวผมกลับมาเรื่องไอ้ตัวทฤษฎีที่มันทำสำเร็จก็คือ line breed เนาะ สองก็คือ ท่านที่มี crossbreed ท่านที่ทำ crossbreed อยู่ยังไม่พร้อมที่จะมีทำ line breed ไม่มีเวลา ทำ crossbreed คือทางเดียวกันใส่กัน คือลักษณะเหมือนกับเราถมยีน
Crossbreed ก็คือการส่งแม่ไปฝากผสมนั่นแหละ
ผสมข้าม ผสมข้ามผสมข้ามเช่น
สายดังบวกสายดังนี่แหละแต่คนละเหล่านะ
เราเอา สายดัง สายดังบวกสายดังทางเดียวกัน
อ่า
สายดังบวกสายดังทางเดียวกันสองสาย
อ่าอ่าอ่า
ตีเหมือนกัน มาใส่กัน
อืม
อันนี้ก็ประสบผลสำเร็จ เชิงออกมาก็ไม่หลุดเลย อันนี้ก็จะทำง่ายกว่าแล้วแต่ทีนี้มันอยู่ที่
อ่า อ่าแต่บางทีมันก็ออกทะเลไปก็มี
breeding eye กับมันอยู่ที่
อ๋อ
breeding eye และก็อยู่ที่ ไก่ของเขาจริงของจริงหรือเปล่ามันเป็นคู่ของจริงหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อันนี้อีกทีหนึ่งอันนี้คือเรื่องนี้อีกทีหนึ่งครับ
อืมอืม อืมเพราะมันตรวจสอบไม่ได้เนาะ
นั่นแหละที่จริงตรวจสอบ
ไอ้ที่
DNA ได้นะ <laughs> แต่มันแพง
ยาก ไปถามมาละยากมาก คือไม่คุ้มค่า
ถ้าเป็นผมตรวจได้
ไม่ใช่สมมุติว่าคุณจะไปตรวจดีเอ็นเอกับพ่อไก่เงินล้านอ่ะใครเขาจะไปให้เจาะพ่อไก่เขาล่ะ
ใช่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 
ใช่ป่ะ ถูกป่ะมันเป็นไปไม่ได้เกิดพ่อไก่เขาไปอะไรขึ้นมามึงรับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยคือมึงจะ
เข้าใจเข้าใจ
สมมตินะในกรณีนี้นะอันนี้ผมเล่าให้ฟังในหลักความจริงอ่ะ
อ่า <laughs> อ่า
ในหลักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าตรวจได้แหละกล้าท้าตรวจดีเอ็นเอเนี่ย
อ่า เซลล์ขนดิเอาขนไปตรวจดิ
แล้วถ้าบางทีมันก็ต้องใช้เลือดใช้น้ำลาย
ก็ใช้น้ำลายไก่ก็ได้ใช้ขนก็ได้อันนี้ผมไม่รู้นะใน
ใช้ ไม่ใช่เรื่องที่ฟังมานะคือบางทีมันต้องใช้เลือด
อ่า อ่าแต่จริงเลือดเนี่ยก็ จะแม่นยำที่สุดล่ะอ่า
อ่า อย่างนั้นยำแต่ทีนี้ผมถามเขาว่าพ่อไก่ราคาหลายๆล้านเนี่ย
อ่า อ่า
ใครจะไปให้มึงเจาะ
<laughs> โอเค
เกิดมึงอยากตรวจกันคนละ20คนขึ้นมาก็ไม่ต้องตรวจ20 รอบเหรออะไรเงี้ยอันนี้คือ
<coughs> เข้าใจ อ่า ครับ อ่า
แต่เรื่องนี้ก็ข้ามไปไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่าเราก็ต้องพิจารณาดีๆว่าเลือกคนที่จะซื้อแหล่งที่จะซื้อให้ดี
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
อ่า
บางทีก็เราก็อย่าไปโหนมากถ้าโหนมากมันก็จะเหนื่อย
อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมโหนมากก็เหนื่อย
ถ้าตามกระแสไปจริงๆอ่ะมันถามว่าเหนื่อยไหมตัวนี้ ราคามันโอ้โหดูแต่ละสายเนาะ
อ่ะมันแตะไม่ได้ละ
พุ่งพรวดเลยนั่นนะครับก็รอให้มันลงมา รอให้มันลงก็คือสัก 2-3 ปีเนี่ยชั้นหลานก็ได้ใช้ชั้นหลานก็ได้
เพราะว่า ถ้าคุณเข้าใจเรื่องการผสมแล้วอ่ะ <coughs> ความแพงมันไม่ได้การันตีความเก่งนะผมบอกกันเลย
ใช่ ใช้ชั้นหลานก็ได้
อืม
ใช้ชั้นหลานก็ได้หลานมันก็คือเลือดของมันแต่เราต้องแม่นของเราเองเนี่ย เราต้องแม่นเฮ้ยเขาทำ
อ่ะเอ็มแล้วอย่าง line breed เนี่ยมันต้องทำไปกี่ชั้นอ่ะมันถึงจะหยุด
ผมเนี่ยผมทำชั้นเดียวแค่นั้นผมไม่ทำเอากลับมาทำซ้ำๆผมทำชั้นเดียวคอสดู ลูกผสมดู performance ลูกผสมครั้งแรกถ้ามันเก่งก็โอเค
แล้วไม่ใช่พูดถึงสมมุติว่าเราทำลาย
จบเลย อ่า
ได้ลูกมาเก่งละ
อ่า
เราทำลายต่อได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมต้องทำไปเรื่อยๆกี่ชั้น
ทำไปเรื่อยๆถ้าจะให้มันนิ่งก็ทำให้มันหลายชั้นอ่ะทำให้มันหลายชั้น
แล้วต้องคอร์สเมื่อไหร่ต้องคอร์สออกเมื่อไหร่
ถ้า
เลื่อนมันชิดเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
ต้อง cross ข้ามเลยนะ
ก็คอร์สข้ามไง
ไม่ใช่ว่าจะ cross เข้ามาในลายเดิม โอกาสที่คุณจะเจอ inbreeding อ่ะเลือดชิดอ่ะ
ก็คอร์สข้ามงั้นก็เอาต่างเหล่าเข้ามาเลย
ต่างเราเลย
อืม
ทำลายฝั่งนี้ที่ว่าเรามั่นใจของเราเนี่ยนะ
อืมอืม
ฝั่งอย่างเรามีไก่สายหนึ่งเนาะสายเอง สายหนึ่งสายเก่งของเราก
อืม
็ทำของเราให้มันนิ่งไปเลย แล้วก็หาพ่อที่เป็นอย่างอื่นมาข้อใส่โอกาสที่มันจะหลุดมันก็ไม่หลุดไปเยอะกว่าเดิมอ่ะ
ไม่หลุดเยอะไม่หลุดเยอะเท่าที่ผมทำคอร์สมาเนี่ยเพราะว่าผมทำเอาแม่ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์เดียวกันใส่ แล้วก็แต่คอร์สออกมาดีนะชุดรุ่นเนี่ย
ดูไก่ลือเตะมาผมโอเคนะ
รุ่นแล้วนี่ไม่ดี รุ่นแล้วนี่ไม่ดีรุ่นนี้ดี <laughs> มันต้องเข้าท่าอยู่แล้วเอ็มมันต้องเข้าท่าอยู่แล้วเพราะเราตั้งใจทำ
เขาท่านะ ผมแอบดู ผมแอบดู แต่ลือใส่เรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดกับไก่นะใส่แผลเข้าไป
คือไก่พวกเนี้ยมันอยู่ในช่วงการเราพัฒนาเราเติมขึ้นไปเรื่อยๆผม
เตะไหมเตะ
เข้าใจอยู่เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมมีไก่แม่นอยู่
อ่า
แม่นแหบ
อ่า
ผมก็เลยไปเอาตีคอมาทำเข้าใจไหม
เข้าใจ
ผมก็ได้คำติมาเหมือนกันว่ามึงไก่ตีรวบๆคือมันเตะรวบๆ
เดี๋ยวคอรอหน่อย เข้าใจ เข้าใจ
เตะไม่ได้เตะจำแผล
คือไก่เตะรวบเนี่ยข้อดีตอนปั้มตอนหนุ่มเนี่ยโอเคคุณเก่งนะคุณเตะรวบแล้วมันอยู่แต่ถ้าไปชนจริงๆอ่ะ
คือผมอะ
แข็งใส่กันเนี่ยยาก
มองว่าเราทำไก่ขายส่วนหนึ่งนะคือต้องเตะยังไงไม่รู้อะแต่ต้องให้ไม่ผิดก่อนการที่เราจะมาหาให้มันเป็นเหมือนเรดาร์เอ็ม
อ่า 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 อ่า
ถามว่าบางคนเขามันพูดได้นะแต่ถ้าไปเจอระบบป้องกันตัวดีๆอ่ะมันตีไม่ถูกนะ
อืม อ่า อ่าแบบไง
เออเข้าใจไหม
จาก100กลายเป็น60 70เข้าใจ
ใช่ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าไก่มึงก็ไม่ได้แม่นแต่ไอ้รวบๆเนี่ยกูเตะยัดเข้าไปเนี่ย
อืม อ่า เข้าใจ
กูโดนทุกแข้ง
แผลใหญ่เล่นแผลใหญ่
ผมก็เลยมามองว่าผมก็เลยมาเติมลูกที่มันหนักแทน
เข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าตำแหน่งไอ้แม่นก็ลองทำอยู่
แต่เบอร์แข้งเนี่ยยังไงอย่าให้มันหลุด
แต่พอมันไม่ได้ตีปุ๊บมันตีเขาไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ทางที่มันชอบอ่ะ
อ่า เข้าใจ อ่า
มันก็ไม่หมดแม่นไปเว้ย
อ่า
หรือมันไปโดนในส่วนที่มันรับแข้งไม่ได้มันหมดแม่น
อ่า เข้าใจเข้าใจ
เราก็เลยมานั่งนึกว่าเราต้องแก้ปัญหาตรงไหน
อ่า
ในส่วนตรงเนี้ยคือคนเหนือเล่นไก่แม่นอยู่ละเข้าใจกูเอาตีคอไปโดนรวบหมด
แผลตา แผลตา
เอาตีคอไปแข่งกับเขานี่ได้คู่แล้วเนี่ยทัวร์มาเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันพันต่อตีหมดอะเนาะมันจะไม่เหมือนเดิมละเมื่อก่อนเนี่ย ทำตอแหลมๆแทงกัน
แต่ว่านี่
ธรรมดาไก่
เรื่องการ crossbreed เนาะเพราะทุกวันเนี้ย
อ่า
สายดังมันเกิดเยอะกิเลสมันหนาเยอะ
อ่า
แม่งเห็นก็เก่งนี่ก็เก่งแม่งเก่งทุกอาทิตย์
เฮ้ย ใช่
คือ
ไก่เก่งเกิดขึ้นทุกสัปดาห์
ก็จะเกิดการฝากผสมทีนี้ให้เอ็มแนะนำเพื่อนๆหน่อยที่ดูคลิปเราอยู่เนี่ยว่าต้องคัดแม่แบบไหนไปฝากผสมมันถึงจะได้ลูกแบบตัวที่กูอยากได้
อันนี้เป็นคำถามที่ดี
เออ
เป็นคำถามที่ดีมาก
เออ
คนโทรมาถามนี้เยอะมากและประสบผลสำเร็จตั้งแต่ยุคเมื่อสัก 4-7 เดือนที่แล้ว คนโทรมาถามเรื่องนี้แล้วท่านแนะนำเราแนะนำให้เข้าไปเอางี้ง่ายสุด
เออ เออ
เรามีแม่ไก่ของเราอยู่ในมือแม่ไก่เราจ่ายลูกยังไงเรารู้จักแม่ไก่เราดีอะถามว่าแม่ไก่เราจ่ายลูกยังไง มันจ่ายมายังไงไอตัวที่ตีแพงๆอะที่เราจะฝากมันตีเหมือนลูกแม่ที่มันจ่ายเราไหมแม่เราที่มันจ่ายไหม
ขายไหมของเราเนี่ยตีลูกขาย
มันขายกันนะเอาเนี้ยไปใส่จบเลยออกมาเดี๋ยวนี้นั่นแหละเขาที่เขาถามอ่ะโอเคบางคนถามผม เฮ้ยพี่เอ็มไก่ผมเนี่ยเป็นไก่บุก แล้วไปใส่กับมาล่อ
เออ
มันก็อาจจะดีออกมานะถ้าโชคดีนะแต่โอกาสที่มันจะไม่ดีเยอะก็จะโทษว่าพ่อไก่นี่จ่ายลูกไม่ดีแต่สุดท้ายมันอยู่ที่เรา เลือกแม่ หรือไม่ถ้าเรามี แม่
Breeding eye breeding eye
นั่นแหละคำนี้สำคัญคำนี้สำคัญคนบางคนเขาทำไก่มา2 ปี 3 ปีเขายังสำเร็จนะ
อ่ะจริง
เพราะว่าแม่น เพราะว่าเรียนรู้ได้ดี ส่วนหนึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งคือ breeding eye 2 connection connection คือรู้จักคนนั้นคนนี้ฝากผมฝากเลยนะผมฝากคนนั้นฝากคนนี้
ได้แหล่งทดลองมากขึ้น
ได้แรงด้วยดีนั่นแหละนั่นแหละ3คือคนที่ช่างสังเกตคือเห็นละเห็นซุ้มนี้เอาไก่เตะกันบ่อยปุ๊บเชิงมันมาเป็นแบบนี้เนาะรู้อย่างผมเนี่ย FC ผมอะรู้ มากกว่าผมอีก
รู้มากกว่าเราใช่
เพราะเห็นไก่ผมทุกคลิปเขาก็ดูทุกคลิป เซฟคลิปดูว่าเอ้ยไก่พี่เอ็มมันออกมาสไตล์นี้ นั่นแหละเขาก็รู้บางคนก็รู้ไง สุดท้ายต้องเอาแบบเนี้ยไปนั่นแหละ
คือ หลักใจความง่ายๆ ไม่ใช่ คือมันก็เสี่ยงหน่อยไปซื้อสายดังมา
อ่า
เพื่อการตลาดไง ไปซื้อสายดังมาแล้วก็ส่งไปฝากผสมไอ้ตัวเก่งตัวดัง
เข้าใจ
ไอ้อย่างนั้นก็คือการ crossbreed ข้ามเหล่าอันนี้ต้องมาลุ้น
ต้องมาลุ้น
คือซื้อมาแพงสายดังคู่เกิดตัวก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะ
ไม่ได้การันตีครับไม่การันตีครับแล้วก็จะเนี่ยทำไม่ดีมันก็อย่าไปโทษพ่อไก่เขาไปโทษแม่ไก่เขามันไม่ใช่มันไม่ใช่
มาโทษว่าลูกเก๊มั่ง
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไม่พอใจเขามั่งแต่ถ้าสมมุติไอ้ตัวนี้เป็นไก่แข้งหน้าไอ้พ่อไอ้ตัวเนี้ยดังอยู่เนี่ยเป็นไก่แข้งหน้าเตะเตะและอีแม่เนี่ย
ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่า
จ่ายลูกกับไอ้เนี่ยออกมากับไอ้นี่สองพ่อก็ได้
อ่า อ่า
อีแม่นี่จ่ายลูกมีข้างหน้า
อ่า ใช่ใช่
มาให้มึงส่งอีแม่นี่ไปนี่
ไปใส่เลย
มึงได้แน่นอน
โอกาสได้ตีร้านก็มีที่ผมแนะนำไป <laughs> นั่นแหละ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สมมุติเราต้องรู้จักแม่ไก่เราก่อน
ใช่
เออ
รู้จักแม่ไก่เรามันจ่ายลูกยังไงแม่ไก่เราเวลาไปเข้าพ่ออย่างนี้มันจ่ายลูกมาอย่างนี้
อืมอืมอืม
โอกาสที่มันจะหลุดถึงมันจะหลุดจะหลุดน้อย บางทีเก่งไปก็เดิมก็มี
อืม อ่ะอันนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็ผมไม่ได้อ้างอิงไม่ได้พาดพิงนะอันนี้ทำไมช่วงนี้ไก่เยียมันมาแดง
ไก่เยียเนี่ยจริงๆจริงๆเมื่อก่อนเนาะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีก่อนไก่เยียมันเป็นไก่ที่เอาจริงๆมันสวยงาม
อืมขนน้อยสร้อยสั้น
มัน เฮ้ยผมชอบนะผมชอบสไตล์เยียนะมันสวยอ่ะมันเป็นไก่ที่สวยดูเฉยๆก็สวย
อืม เมื่อก่อนคุณก็มี
มีแต่เป็นเยียที่ใช้ในสนามจริงเลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยประสบการณ์ผมน้อยเมื่อ 7-8 ปีก่อนผมมี
อืม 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 อืม
เยียเซเว่นตีมา7ไฟนะชนะมา7ไฟอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
มีเยียโหดหลายๆคนที่รู้จักกันโอเค
อืม
แล้วผมไปผสมเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆเลยที่ผมมาเล่าให้ฟังคือเอาใส่คนละทางอ่ะคิดว่ามันตีเก่งเหมือนกันเบอร์แข้งดีเหมือนกันใส่ไก่ถอยก็มีใส่เนี่ยลูกออกมาไม่ถึงสนามก็มีถึงสนามนับตัวได้
อืมอืมอืม
อ่ะไม่เหมือนตอนเนี้ยไม่เหมือนที่ผมทำ
ไม่คุ้มค่าการผลิต
ไม่คุ้มค่า
อืม
นั่นแหละครับ อ่ะกลับมาเรื่องไก่เยีย ทำไมไก่เยียดังคือด้วยความที่มันสวยเป็นสวยงามอยู่แล้วแล้วทีนี้มันเก่งด้วยอ่ะดู มันเก่งบวกสวยอ่ะ
อืม
ดูยังไงมันก็เพลินแล้วทีนี้ตีเก่งด้วยอ่ะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันผมคิดว่ามัน ถามว่ามันจะดังไหมมันดังมานานแล้วคำว่าเยีย
ผมมองว่ามันเป็นเหล่าเดียวกันหรือเปล่ามันเกิดมาจากต้นมะขามต้นเดียวกันหรือเปล่าถ้าพูดถึงกิ่งก้านสาขามันอ่ะ
ไม่ใช่ โอเคมันอาจจะเป็นแหล่งเดียวกันผมคิดว่าไก่ทุกเหล่าอาจจะ ไม่ใช่ไก่ทุกเหล่าไก่ทุกอย่างมันก็จะมันมาจากแหล่งเดียวกันโอเคมันก็แตกไปอย่างนี้
อืม
แตกไปนะภาพกว้างเนาะ
อืม
ผสมกันไปเรื่อยๆแตกไปบางทีอาจจะกลับมาเจอกัน แต่เยียเนี่ยคือมันความเป็นเยียคือมันเป็นลักษณะ อีกลักษณะหนึ่งจากไก่เรา
อืม อืมอันนี้เยียใส่เยียมันเป็น line breed ของพันธุกรรมไหม
ไม่ใช่
ขนเยีย
มันกว้างไปแล้วตอนเนี้ย
เอามันกว้างมาแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยพ่อไก่เยียตีร้านจริงๆมีไม่กี่ตัวเดี๋ยวนี้เนี่ยลองคิดดู
ทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์อ่ะพันธุกรรมมันก็กว้างขึ้น
อืมอืม
โอกาสที่มันจะ inbreeding อ่ะมันก็จะน้อย
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยโอเคมันอาจจะมีเยียในประเทศไทยสัก3ตัว4ตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกไอ้ตัวเนี้ยที่กระจายไป
สายเนี้ย อืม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 
ทีนี้ไอ้สายเนี่ยมันก็ไปผสมข้ามกับ ไม่เยียบ้างก็มี ก็กลายเป็นอีกสายหนึ่ง
อืม
กลับมาเจอกันเก่งเนี้ย
อืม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 
ครับ นี่แหละประมาณนี้
สวยบวกเก่ง แล้วก็
สวยบวกเก่ง
ทำง่าย
ง่ายไหมมันก็ไม่มันก็เหมือนไก่ธรรมดาแต่มันด้วยความสวยบวกเก่งนี่แหละอันนี้สำคัญ
อืม อ๋อมันคือกำลังกระแสกำลังมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ทิศทางที่ฟาร์มคุณไก่คุณจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ไก่ผมเป็นไก่ข้างหน้าหมดเลย คือผมทำไก่บางทีมันเป็นไก่ที่ยังใช้ใน F1 ไม่ได้
F1 คืออะไรอีกอะ
พ่อกับแม่ F แรกเนี่ยมันแอบใช้ไม่ได้
เอาชั้นแรก
ด้วยโครงสร้างด้วยอะไรแต่คุณเอาของผมเนี่ยผมทำไก่มี2อย่างไก่ที่เลี้ยงไปตีสามารถ ขายไปแล้วเอาไปตีได้เลย พวกโครงสร้างดีทุกอย่างดีมาหมดทุกอย่างมีกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ ใหญ่รอกระดูกดี
มีกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
และจะเป็นกลุ่มที่เหมาะกับคนที่เอาไปพัฒนาต่อ คุณต้องการแข้งหน้าใช่ไหมเนี่ยผมทำแข้งหน้ามาแบบ
Line breed in breed
หลุดมาหาเป็นตัวเมียตัวเนี้ยคุณเอาตัวเนี้ยไป cross โอกาสเจอแข้งหน้ายังไงคุณก็เจอ
เออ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 
อันเนี้ยมันจะทำอยู่สองผมทำเป็น2 requirement ก็คือทำให้ไปตีเลยอันนี้ก็จะเป็น
เออ
crossbreed ทางเดียวกัน สองเป็น line breed เป็น inbreed ที่เอาไปทำต่อ
เออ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 
ก็จะพยายามจะทำเป็น2อย่าง
เออเออ
ฟาร์มเราเป็นฟาร์มเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่พยายามทำให้เป็นอย่างเงี้ย
เอาทิศทางของเอ็มก็จะประมาณนี้มีสองแนว
<coughs> ครับ
มีสองแนวในนี้เพื่อนๆที่กำลังทำปีนี้ผมว่าคนที่ดูคลิปเราอะ line breed น่าจะเห็นผลกันหลายคนละน่าจะเริ่ม
เห็นละ
ได้เตะ
ที่แบ่งผมชุดแรกไปนะ line breed พายุชุดแรกนะ ผมไม่เอ่ยดีกว่า ที่ตีแพงๆโอเคเราไปหาดูอันเอง
คือเรื่องการให้เครดิตกลับมาเนี่ย
อืม
สำหรับผมไม่ได้ซีเรียส
อืม
แต่ผมว่าผมขายไก่ได้ดีขึ้นผมขายไก่ได้มากขึ้นนะ
ครับ
ก็แสดงว่าไก่ที่ผมทำออกไปหรือเอ็มทำออกไปนะเอ็มก็คิวก็ยาวขายได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆแสดงว่า เข้าไปใช้ได้จริง
ไก่ผมตัวไม่ทันผมถึงขยายฟาร์มตอนเนี้ยผมขยายฟาร์มมีโอกาสถ้าเรียนมีโอกาสไปลองไปดูผมขยายฟาร์มใหญ่มากเดี๋ยวนี้ก็ลองไปดูแล้วก็ทีนี้มัน สุดท้ายมันอยู่ที่เอาไปใช้งานได้จริงสุดท้ายมันคือการเอาไปใช้งานได้จริงนั่นแหละ
ยังยืนยันอยู่ไหมว่ามือใหม่ควรทำ line breed
ก็ยืนยันผมว่า มันจะช่วยทำให้เราอยู่กับไก่แบบสนุก ก็คือต้นทุนเราจะไม่สูง
จริง ใช่จริงจริง
นั่นแหละครับ
crossbreed นี่ต้องเก่าสักหน่อยก่อน เนาะ
รอแม่นๆครับบางคนก็สำเร็จเลยทำ
ทีนี้ก็
crossbreed แล้วก็สำเร็จเลยก็มี ถ้ามันลง
เดี๋ยว บางคนก็ทำ crossbreed สำเร็จเลยบางคนก็20 ปีก็ไม่สำเร็จเลย
ใช่ใช่ใช่
บางคนก็จากมีชื่อเสียงก็ห่างหายไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่าไม่รู้จักอะไรนะ Breeding eye นะครับ
คำนี้สำคัญ
มาใหม่อีกละ Breeding eye
ทั้งในพืชในสัตว์ อันนี้คือสำคัญ มันจะใช้หนึ่งประสบการณ์ สอง จินตนาการสามวิทยาศาสตร์ที่มันรวมกันแล้วก็ทีนี้มองไป ในไก่ของเรา
แล้วอย่าลืมนะทุกอย่างใช้เวลานะใช้การรอคอย
อืม
คุณจะเริ่มทำอะไรแต่ละอย่างแม้แต่จะแต่ละก้าวเนี่ย แต่ละทุกอย่างจ่ายเงินแล้วไม่พอนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้แม่งรู้ผลนะไอ้เหี้ยปีหนึ่งนะผมบอกให้เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดี
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับพิจารณาให้ดีทุกอย่างมีต้นทุน
ใช่
ไม่ได้มีแต่ค่าสายพันธุ์นะ
อ่า
ค่าโรงเรือนค่าเลี้ยง
<laughs>
ค่าวัคซีนค่าทุกค่ามันจะทำให้คุณท้อแล้วคุณจะไม่สนุกกับมันใช่ไหมเอ็ม
อ่าครับ ครับ <clears throat> ใช่ใช่
อันนี้ก็ให้เอ็มฝาก เพื่อนๆที่ติดตามเราหน่อยยังไงต่อนานๆจะได้เจอกันสักที
ก็
มึงนัดกูมานี่เดือนหนึ่งแล้วนะ
<laughs> ก็นั่นแหละผมไม่ค่อยมีเวลาเรื่องของเรื่องเนี่ยก็ท่านอันนี้ฝากไว้กับท่านที่สนใจไก่เนาะไก่ผมเนี่ยถ้าติดตามในกลุ่มมันก็ไม่ค่อยมีละนะไก่ก็ไม่มันโตไม่ทันส่วนหนึ่งก็เป็นถ้าเป็นลูกผสมใหม่ผมก็ยังไม่แบ่ง ผมก็จะลองผสมดูก่อนถึงแม้จะเป็นสายดังๆผมนำเข้าสายดังๆเพียบเลยแต่ก็ยังไม่แบ่งก็เข้าใจกันเนาะผมไม่ได้กักไม่ได้อะไรผมพยายามอัปเดตในกลุ่มผมเรื่อยๆว่าผมก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่ได้ใหญ่ไปกว่าพยายามทำไก่ให้มีความสุขเหมือนเดิม
อืม
ไม่ ทำให้มันเครียดไม่เน้นธุรกิจอะไรมากมายนะครับทำให้มันแค่
อืมอืมอืม
เป็นงานอดิเรกเนาะ
อืมอืม
ทำให้มันแบบ แล้วก็
รวยอยู่แล้วคุณ
ไม่รวยหรอก <laughs> ก็นั่นแหละหลายท่านที่จะลงทุนให้ผมไอ้ผมฝากไว้ตรงนี้ด้วยหลายท่านทักมา
อืมอืมอืม
คือผมยังไม่รับนะครับผมยังไม่รับใครจะมาลงทุน
ผมรับนะเอ็มรวยกว่าผมเยอะแยะโด
<laughs> ผมยังไม่รับเนาะก็นี่แหละครับผมยังทำไก่ให้ยังมีความสุขอยู่ ทำตามจินตนาการของตัวเองเนาะ
มันเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยมันเหนื่อย
โอเค เหนื่อย
ช่องทางการติดต่อหน่อย
ก็ในไลน์นะฮะพยายามอัปเดตในไลน์แล้วก็ในเฟซของอเกษตรฟาร์มทั้งภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาไทยโดนบล็อกไว้แล้ว
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างหน้านี้แล้วกัน
โอเค
ก็ขอบคุณเอ็มมากๆแล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
วันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเอ็มมากครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้เรื่อยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ